นิทานเรื่องแครอทวิเศษ ณ ทุ่งหญ้าหลังไร่ของชาวนามีกระต่ายน้อยชื่อบ๊อบบี้ เขาเป็นกระต่ายที่น่ารักขนปุย แต่มีปัญหาเดียวคือขี้ลืมสุดๆ บ๊อบบี้ลืมทุกอย่างตั้งแต่ลืมว่าซ่อนแคนอทอไว้ตรงไหน ไปจนถึงลืมว่าวันนี้เป็นวันพุธ หรือวันศุกร์เพื่อนๆมักจะหัวเราะคิกคักเมื่อเห็นเขาเดินหาโพรงบ้านตัวเองทั้งๆที่ยืนอยู่หน้าประตู วันหนึ่งบ๊อบบี้ไปตลาดกับเพื่อนซีคือ เต่าทองโทนี่ผู้ที่จำทุกอย่างได้อย่างแม่นยำ บ๊อบบี้เห็นพ่อค้าลิงขายแครอทวิเศษ ซึ่งลิงบอกว่าแครอทอนี้กินแล้วจะทำให้ความจำดีขึ้น100 เท่า แต่มันทำงานแค่1 นาทีเท่านั้นนะ บ๊อบบี้ตื่นเต้นมากเขาจ่ายเงินซื้อแครอทวิเศษมาทันที โทนี่ นี่แหละทางออกของเรา เราจะกินมันก่อนทำเรื่องสำคัญ วันต่อมาบ๊อบบี้ตัดสินใจว่าจะใช้แครอทวิเศษ เพื่อทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต จัดระเบียบโพรงบ้าน บ้านของบ๊อบบี้รกมาก มีแครอทเก่ากิ่งไม้ พรมเช็ดเท้า และถุงเท้า ที่ไม่เข้าคู่กันกองสุมอยู่ทุกมุม บ๊อบบี้หยิบแครอทวิเศษขึ้นมาแล้วประกาศอย่างองอาจ นี่คือการจัดระเบียบครั้งใหญ่ เราจะกินแครอทวิเศษ จวบ บ๊อบบี้กินแครอทวิเศษเข้าไป ทันใดนั้นดวงตาของเขาก็เบิกโพลงสมองของเขาทำงานเร็วเท่าจรวด วินาทีที่1ถึง15 เขาจำได้ทันทีว่าซ่อนถุงเท้าคู่ที่ขาดไว้ใต้เตียงเพื่ออะไร และรู้ว่าแครอทเน่าสามหัวในมุมนั้นควรนำไปทำปุ๋ย วินาทีที่16ถึง30 เขารีบจัดหมวดหมู่เมล็ดพืชทุกชนิดตามลำดับตัวอักษร และจำได้ว่าเลขบัญชีธนาคารของหนูนาคืออะไร วินาทีที่31ถึง45 เขาวิ่งไปจัดชั้นวางหนังสือเรียงตามความสูง และวางแผนการเดินทางไปเที่ยวยุโรปในปีหน้าอย่างละเอียด วินาทีที่ 46ถึง59 เขากวาดบ้านจัดเรียงแครอทใหม่ และจัดเสื้อผ้าตามสีรุ้ง วินาทีที่ 60 พลังแครอทอหมดลง บ๊อบบี้กลับมาเป็นบ๊อบบี้คนเดิมเขานั่งหอบแหกอยู่กลางบ้าน ที่เพิ่งถูกจัดอย่างเป็นระเบียบสุดๆแล้ว มองไปรอบๆด้วยความงุนงง โอ้โหใครเนี่ยสวยจัง โทนี่ที่เดินเข้ามาเห็นบ้านที่สะอาดหมดจดก็ชื่นชม เยี่ยมมากบ๊อบบี้ นายจำได้ไหมว่าจัดมันยังไงบ้าง บ๊อบบี้ขมวดคิ้วอย่างหนักเขากุมหัวของตัวเองแล้วตอบว่า จำได้เหรอจำได้ว่าเราลืมไปแล้วว่า เราเพิ่งจัดบ้านเสร็จเมื่อกี้ และที่เราจัดไว้ทั้งหมด เราก็ลืมไปแล้วว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง โทนี่ส่ายหัวด้วยความขำแต่ก็รู้ว่านั่นแหละคือบ๊อบบี้ บ๊อบบี้เริ่มรื้อกองแครอทอที่เพิ่งจัดไว้เพื่อหา แครอทเก่าที่เขาเคยซ่อนไว้ก่อนจัดบ้านนั่นแหละ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การมีความสามารถเป็นเรื่องที่ดีแต่การมีนิสัยที่ดี ในการนำความสามารถมาใช้และทำมันอย่างสม่ำเสมอ เป็นเรื่องที่สำคัญกว่ามาก เพราะแม้แต่วิเศษก็ยังเอาชนะความขี้ลืมไม่ได้